สุบารติยาพระมจจริยานุกหะยาเอติปุรานัจะเวทนาปติหังมินาวันจะเวทนานอุปาเทสามียาตราชะมีพระวิสติอนาวาจตาจะพาสุวิโรจติปฏิสังขายโนิโสเสนาสนังปฏิเสวามี ยาวาเทวาสิตาสาปติคาตายาปุณหาสาปติคาตายาทังสัมมาคัสวาตาตปาสิริงสัพพสัมภัสานังปุติคาตาญายาวาเทวาอุตตุปาลิสยวิโนทานังปฏิสันหลานลามาทัง ปฏิสังขายโยนิโสกิลานปัจจยเพสัชปะเรขาปฏิเสวามียาวาเทวาอุปันนานังเวยาภาธิการเวทนานังปฏิคาตายาพยาปชาปรามตตาญาติ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีโทเบคาเรโพธิคาเรตหิงตหิงตาธรรมธาธานีนัพวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันดาเลเทราจมาชาณวกาจพิขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกา ตามาจเตสานิคามาจอิสราสปานาพุตาสุทิตาภวันตุเตชาราพุชาเยปิจาอัตสัมภวาสังเทจาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิโตคาสกโรตุสังขยา ท่าตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัมมราจปุคลาสางโก <c oughs> อนโสามัโกอาทายจาหิตายจาอัมเฮราคันตุสัต <c oughs> สพัพเปปิธรรม,มจารินโนนบทิงสัมปาปุไนายามาธรรมเมอรลยาปเวทิเตปาสสันน,นโานโหนตุสัเปปิปังโคตัสาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวาสตุปุถิภาวายัสตะเนตุเมธานิงมาตาปิตาเจอัตราสางนิจังลาคันติปุตตะกลังเรมีนราชาโนปาจงลาคันตุสาปะธา สวันธามิพานเตสาพังอปาราาังทังขามธาเมพานเตมายงกัตตังปุญญ,ญสัมมินาอนุโมทิตาพังสัมมินากะตังปุญญ,ญังไมหังตพังสาธุสา